สวัสดีครับ ในวันนี้ทางพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ในนามผู้จัดทำเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พุทธรักษา ดอท คอม และในนามผู้จัดทำ Facebook Page พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ขอนำเสนอพระพิมพ์นั่งเมืองของกรุนาดูน ที่หาชมได้ยากและท่านจะไม่เคยพบเจอจากที่ใดมาก่อน โดยเฉพาะในเรื่องของภาพแผ่นขนาดใหญ่ สำหรับวันนี้ จากภาพที่ท่านได้เห็นนะครับ ภาพแผ่นขนาดใหญ่นั้นท่านจะไม่เคยพบเจอจากที่ใดมาก่อน เมื่อเทียบกับตัวคนแล้วนั้นจะมีความใหญ่มากจากพระพิมพ์ปกติโดยทั่วไป สำหรับองค์นี้มีความสูงประมาณ สิบห้า นิ้ว ความสูงประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้ว กว้างประมาณ สิบห้า นิ้วนะครับ และเมื่อเทียบกับพระพิมพ์พระที่เป็นพระแผ่นขนาดเล็ก ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน นะครับ สำหรับพระแผ่นขนาดใหญ่พิมพ์นั่งเมืองนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด กิโลกรัม นะครับ ท่านเห็นว่ามีน้ำหนักมาก และผ้าแผ่นลักษณะนี้ไม่ได้พบเจอกันอยู่ทั่วไป เมื่อมองด้านข้างจะเห็นนะครับ ความสามารถของช่างโบราณสามารถตั้งได้ โดยฐานด้านล่างจะมีขนาดใหญ่ ส่วนปลายด้านบนจะมีขนาดเล็ก เมื่อเทียบเมื่อดูภาพด้านหลังจะเห็นความเก่าลาดำของเนื้อดินเผาต่างๆ ความแกร่ง รายละเอียดต่างๆนั้น จะมีความงดงาม มีมิติ มีความนิ่มตา สภาพความเก่าของเนื้อดินที่เห็นจะมีลาดำ มีคราบกรุต่างๆ ที่เป็นธรรมชาติ สำหรับองค์นี้เป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงพิมพ์นั่งเมือง ซึ่งหาชมได้ยากมาก ส่วนใหญ่ที่เป็นพระเลียนแบบนั้นจะมีลักษณะคล้ายกัน แต่รายละเอียดของพิมพ์นั้นจะไม่ได้ ลักษณะของเนื้อชินตะกั่วจะไม่มีความเก่า ส่วนพระแผ่นขนาดเล็กที่เป็นเนื้อดินเผานั้นก็จะมีอยู่สองแบบตามภาพที่เห็น นะครับ รายละเอียดต่างๆก็จะมีความแตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือความเก่าความหนึกแกร่ง ของเนื้อดินเผา คราบกรุต่างๆจะเป็นธรรมชาติ รายละเอียดต่างๆ จะมีมิติ ดูแล้วนิ่มตา ความหนึกแกร่งคราบกรุต่างๆของเนื้อดินเผาจะเป็นธรรมชาติ อย่างภาพจะเห็นมีก้อนหินสีธรรมชาติแทรกอยู่ในเนื้อดินเผา ด้านหลังลักษณะของด้านหลังนั้นจะเห็น ลักษณะคล้ายๆ แผ่นไม้ลายของแผ่นไม้นะครับ สำหรับจุดนี้จะเห็นลักษณะของหินสีธรรมชาติที่แทรกอยู่ในเนื้อดินเผา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในเอกลักษณ์ ของพระเนื้อดินเผาของกรุนาดูนนะครับ จะมีหินมีแร่ธรรมชาติปะปนอยู่ ด้านหลังก็จะเห็นหินสีแทรกอยู่ตามเนื้อดินให้เห็น นะครับ ลักษณะความเก่าความแกร่งเนื้อดินจากภาพที่เห็น พิมพ์ต่างๆจะมีรายละเอียด ชัดเจนงดงาม มีมิติ นะครับคราบ คราบกรุต่างๆก็ยังมีให้เห็นอยู่ชัดเจนสำหรับ ภาพที่ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพพิมพ์นั่งเมืองขนาดเล็กทั่วไปที่เรา พบเห็นกันอยู่ทั่วไปที่นิยมสะสมกันอยู่ในปัจจุบันนะครับท่านจะเห็นความหลากหลายของเนื้อดินเผาต่างๆวรรณะของเนื้อดินต่างๆจะเป็นธรรมชาติ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะเห็นเม็ดหินสีธรรมชาติปนอยู่ประปราย บางองค์ก็จะเป็น เนื้อดินละเอียดบางองค์ก็จะเป็นเนื้อแร่บางองค์ก็จะเป็นเนื้อเนื้อดินผสมแร่นะครับธรรมชาติความเก่า ของพิมพ์นั้นจะมีให้เห็นทุกองค์คราบไขต่างๆที่เป็นไขสีขาว สำหรับองค์นี้ด้านหลังท่านจะเห็นเป็นเนื้อแร่นะครับ ปิดผิวอยู่ทั้งองค์เป็นธรรมชาติ พร้อมกับมีคราบกรุต่างๆอย่างองค์นี้ก็เป็นเนื้อวรรณะออกสีน้ำตาลนะครับมีคราบไขอยู่ธรรมชาติ ซึ่งคราบไขลักษณะนี้เราไม่ควรจะนำออกนะครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นเนื้อแร่ออกวรรณะออกสีเขียวซึ่งพบได้น้อยมาก ถึงแม้จะเป็นเนื้อแร่แต่ความธรรมชาติของพิมพ์ต่างๆท่านจะเห็นว่า จะมีความคมชัด มีมิติความเก่าแกร่งของเนื้อดิน ที่ด้านหลังท่านเห็นนะครับความหนึกแกร่ง พิมพ์ต่างๆธรรมชาติของพิมพ์จะดูแล้วนิ่มตา สำหรับพระที่เป็น ของปลอมนั้นพิมพ์ต่างๆจะดูแข็งนะครับเนื้อดิน จะแห้งกระด้างไม่หนึกแกร่ง และเนื้อดินจะหยาบ นะครับเหมือนกับเป็นดินที่ใช้ทำพวกหม้อไหแต่ลักษณะเนื้อดินเผาของกรุนาดูนแท้นั้นเนื้อดินจะมีความหนึกแกร่งมีหินสีธรรมชาติปน วรรณะต่างๆก็แตกต่างกันไป ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกรุนาดูน และที่มักจะพบอยู่ก็คือคราบไขต่างๆคราบกรุต่างๆ ท่านไม่ควรจะล้างออกนะครับนี่เป็นจุดหนึ่งในการบ่งชี้ถึงความเก่า และความที่อาจจะบอกได้เลยว่าจะเป็นของแท้หรือไม่แท้ก็ดูที่คราบกรุได้สำหรับพิมพ์นั่งเมืองกรุนาดูนนั้น ท่านสามารถจะหาชมภาพและรายละเอียดเพิ่มเติม ที่ทางพิพิธภัณฑ์ได้จัดทำไว้ ใน Facebook เพจพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษานะครับท่านเข้าไปชมรายละเอียดและภาพที่ชัดเจนต่างๆได้เป็นจำนวนมากสำหรับในพระเครื่องหมวดอื่นๆนั้นทางพิพิธภัณฑ์พุทธรักษานั้นได้ทานจัดทำเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พุทธรักษา ดอท คอม ให้ท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พุทธรักษา ดอท คอม ที่มีพระเครื่องหมวดต่างๆอีกมากมายให้ท่านได้ศึกษาสำหรับในวันนี้ขอให้ท่านได้ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ